มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์หนังสือภาคใต้ครั้งที่หนึ่งโดยมีนายสุรพลพนัสอำพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะกิจถาวรรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นายภูริพันธ์บุญนาคผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดภายในประเทศสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวุฒิวิสุทธิเมธางกูลรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ร่วมแถลงข่าว สัปดาห์หนังสือภาคใต้ครั้งที่หนึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ภายใต้แนวคิด อ่านเพื่อรู้มุ่งสู่สังคมอาเซียน ไม่เพียงเปิดโลกทัศน์ใหม่ในการสร้างวัฒนธรรมการอ่านและเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเพื่อพัฒนาชีวิตให้เด็กเยาวชนและผู้คนในภาคใต้แล้ว นี่เป็นงานสัปดาห์หนังสือของประเทศครั้งแรกที่จัดให้มีนิทรรศการเปิดโลกมุสลิมและโลกมาลายูสู่การเรียนรู้
นี่ก็จะเป็นอีกโอกาสอันหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสที่จะ พัฒนาสังคมของเราให้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนักศึกษานี้ก็จะเป็นผู้ที่รักการอ่านอยู่แล้ว
ว่าเป็นวิธีการหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่อาจจะทำให้ เด็กๆนอกไม่ใช่เฉพาะในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าในภูมิในจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ ได้รู้จักได้เข้าใจได้สัมผัสและก็เข้าถึงเรื่องของหนังสือเรื่องของการอ่าน
นอกจากนั้นยังมีนิทรรศการหนังสือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนังสือดีเด่นอาเซียน หนังสือดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบเดียวกับที่จัดที่กรุงเทพ ขณะเดียวกันบรรดาหนอนหนังสือจะได้พบกับหนังสือคุณภาพที่สำนักพิมพ์จากกรุงเทพกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง นำมาลดราคาสุดพิเศษตั้งแต่ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยห้าสิบ บูธ และที่พิเศษงานนี้ยังเป็นครั้งแรกที่มีร้านหนังสือท้องถิ่นในนามชมรมร้านหนังสือภาคใต้มาร่วมจำหน่ายหนังสือมากที่สุดอีกด้วย
มีนักเขียนซีไรต์ มีศิลปินแห่งชาติ มี นัก พูดนะฮะมีพระมา มีการจัดงานหนังสือบุฟเฟ่ หนึ่งถุงหนึ่งร้อยหนึ่งราคา นะครับก็สมาคมนั้น จัดทุกอย่างมาเรายกศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยมาไว้ที่นี่
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน